สวัสดีครับพี่น้องบ่าวต้อมอีสานพลัดถิ่น วันนี้มาเที่ยวทะเลสาบพี่น้อง จุมพลบุรี ไปชมกันเลยพี่น้องว่าปะ ว่าทำอะไรกระเป๋าใครผู้พากระเป๋าใคร ทำไมไม่เอาไป อืม บรรยากาศโอ้ยฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน พาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำมื้อนี้พี่น้องก่อนไปอิสราเอล ทะเลสาบจุมพลบุรีพี่น้องมื้อนี้ พาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำก่อนเด็กหน่อย โอ้น้ำก็ใสดีอยู่เด้อพี่น้องนะ ขับรถมาหกสิบโลพี่น้อง
ไปเล่นได้เด็กไปเล่นได้
เตรียมแพ้เลยพี่น้องมื้อนี้
มาจะฟังยังไปเด้อ
<coughs> เดี๋ยวเบิ่งกัน
ถึงลอตเตอรี่
ถือใจค่ะผู้หาโดดเลยผู้หา
ถึงลอตเตอรี่กันเด้อไปเบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
ครับ
เออ เอาสิลูกเอา ก็ดีแล้วเนาะ เอาต้องเลี้ยงลูกนะเจ้าอ่ะ ลูกหลายอ่ะ
<laughs>
ตกใจ
เดี๋ยวจะพาเล่นน้ำนะมาที่นี่ ตะวันเดี๋ยวต้อมจะพาเล่นน้ำเด้อ
ตั้งไว้เลยกล้องสิดูแลให้
เดี๋ยวพาเล่นน้ำแล้ว ผู้ผาโดดโชว์ดู ข้างบนไหมข้างบนไหม ข้างบนนะมามา พี่น้อง เอาผู้ผาลงโดดลงกล้าบ่เนี่ย บ่สูงปานใดน่ะสูงอยู่เลยผู้ผา เอาไป หนึ่งสองสาม <laughs> อยากไปแล้วมังนั่งอ่ะ
ก็เป็นอย่างดอก
เอาเด็กหน่อยไปไทยละมูน้องแพมไปไทยก็ไม่กินล่ะ
แม่ตั้งเด
อ่าคือมาเอิญมากินนี่ล่ะมาแม่
เอิ้นมานะแม่
นี่ล่ะ
โดนัทเดี๋ยวโดนัทกินข้าวแม่กินข้าวปะ
โอ้ยอย่าไปซ้ามันเด็กหน่อย
น้องนัทกินข้าวปะ เอิ้นหน่อยไม่กินข้าวเด่นน้ำ กินดอกแต่ไม่ได้เรียน งานปุ่นเลิกเรียน มามาแม่ฟัง
น้องแพมคือเบิร์นมูมาล่ะ
น้องแม่ไปเอิ้นอยู่บ้านป้าไปลูก
เฮ้ย มวนปะ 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 หัว ชมพู่สิเด่นน้ำนะชมพู่สิเด่นน้ำแต่
ไอ้ต้นเจ้าพาเด็กน้อยขี่บานาน่า
โอ้มันไก่ กับเขาเมื่อนี่พี่น้องโอ้ แซ่บๆนั่นเนี่ย กินกินพี่ว่าแต่พาไปเล่นน้ำ <laughs> ผมมากิน
ตัดต่อสวยๆในเด้อลงก็ได้ อย่าลงซุ่มซีซุ่มหาหลาย
ลงอย่างเดียวเลย
งามจ้ะ เอาอันงามๆเด้อลงอ่ะ
โอ้โห
แซ่บดีเนาะ
แซ่บเยอะ
อืมพี่ก็ไม่กินอ่ะ
อืมเลย
ถ่ายรูปไหมพี่จะถ่ายให้ ถ่ายรูปไหม
ฮะเดี๋ยวหาขี่วันนั้นนะโบด
เอาย่าน ตามที่บอก ยาก
ขี่ปะ
โอ้ยย่านให้อย่างคุณอ่ะสนุกจะตาย
ย่าในหนัง
พี่หนึ่งเคยขี่แล้ว เมื่อห้าปีที่แล้ว เบิ้ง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  โซฟานี่เป็นตะกี้อะต้อม
ฮะ
โซฟานี่เป็นตะกี้
เออ
ว่าอันนั้นมันเวียงแฮง
มัวแห้งดอก อันนั้นบันดาโบดนี่มันจังมัวแห้งไหมแต่อันนั้นมันแห้งโหดดีจีก็ภูผา
แม่ปีก่อนก็ขี่อันนั้นไม่ใช่เหรอ
เออกะขี้อันนั้นล่ะ กินเพิ่น
อันนั้นเขาหัวตะเฮ็ดได้เหรอ
ใส่บ่มีกัน
โรยหิน อ่ะอ่ะอ่ะ กระเป๋าลงมา กระเป๋าลงมา
ยังน้องครับสวยขายกีแล้วนะโบทกีวะ
พี่จะบอกความเด้
ฮะความแล้ว
บอกความ
ว้า
ของใจดีเนี่ยค่ะ ของใจ โดน
ยังบอกมาอีกมันใกล้เกิน มันสิตกแล้วเออ
อ๋อ กำลัง นี่โดนอะไร โดนอะไร
อะไรกูหาสายน้ำแล้วกูหา ไปโดนเชื่อกูหาห้อง
โดนหลายรอบแล้ว
กูเพื่อใจเลยน้ำน้ำห้อนแล้ว
พอใจ
ไอ้นะกูจะยังทางนะระวังนะ เรื่องอะไรวะ รถตะบาดดากแกไหม ไอ้เดี๋ยวตะบาดดากแก
อ่าอ่าอ่าพอฉันไปแล้วพอฉันไปแล้ว
บ่บาดดอกพี่รถ
พี่กับน้องคุณอย่างนั้น
กูหา
ลึกอยู่เนี่ยค่ะ
ทำไว้นะแข่งกันไหม
ต้องเบิร์ดแฮง เบิร์ดแฮงที่ถูกเรา พ่อพ่อเอาหม้อ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วรถ รถ เนี่ย
กูดาไปดูทางเทิงหมาด้วย
บาดอีกวยเอ้ย ถ้าโดดใส่กันเด้อ
ขี่แตกไอ้เนี่ย
เออตีแตกได้เลยนะ
<laughs> กลับแล้วพี่น้องพี่น้อง หน่อยเดี๋ยวน้ำพอแล้วครับ ฮะ ทำแล้วระวังตะปูเด้อ อย่าเลียนอย่าเลียนอย่าเลียนที่ลม อ่ะจับไป
ทางยางทางไหนก็ต้องจับก็ได้บ่เป็นหยังหรอก
เย่
แต่ว่าว่าตายอหย่างหรอกก็ตายกับผมกับหมูหรอก
บ่เป็นหยังมันแห้งแล้วเสียพี่
หมูหรอก ไม่ต้องมาหันมาถูนะ
เสียแห้งแล้วเนี่ย ตาหัวน้ำแต่
อุ้ยสิไป